ช่อง TNW Ranger และโยผมนนท์ในเกม Line Ranger นะครับ ก็อย่างนี้เห็นนะครับ ผมได้ทำการนะปั้นบราวยมโลกนะ เป็นร่าง 9 ดาวนะครับ ซึ่งก็ได้ option เป็นLast Attack นะครับ ซึ่งตอนแรกจะได้ร่างโคลนนะ แต่ก็ Last Attack ก็ไม่ได้แย่นะ ถือว่าดีกว่า 4 อย่างที่มีนะ ก็เป็นอันดับ 2 ที่อยากได้นะครับ อันดับ 1 คือร่างโคลนนะ อันดับ 2 คือ Last Attack ซึ่งด้านนี้มาก็ไม่เป็นไรนะ ไม่อยากใช้ตั๋วรีนะครับ เปลือง เพราะว่าผมไม่รู้ว่าตัวนี้จะอยู่ในทีมนานแค่ไหนนะแต่ก็น่าจะนานนะ เพราะว่า ส่วนตัวแล้วหลังจากทำการปั้นแล้วนะครับ ก็ แบกทีมขึ้นมาอีกระดับหนึ่งเลยนะ เพราะว่าตัวมันค่อนข้างเก่งนะครับในเดือนนี้นะ ซึ่งไม่รู้ว่าจบเดือนไปจะโดนลดระยะ skill ลงหรือเปล่านะ แต่ก็ค่อนข้างยากเพราะว่าเป็นตัวละคร แสงมืดนะ เดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ดูนะว่ามัน ยังเก่งอยู่ไหมนะ เดี๋ยวทดสอบ damage ก่อนแล้วกัน หลังทำเป็นร่าง 9 ดาวนะครับ ซึ่งก็ยังไม่ได้ยัดกบ 9 ดาวเข้าไปนะ อันนี้ลอง test pure ๆดูก่อนนะครับ ซึ่งก็น่าจะมีคน รีวิวไปหลายคนแล้วแหละ แต่ผมมารีวิวที่หลังนะ นี่นะครับ นี่นะ ออกป้อมปุ๊บนะครับ ไม่มี buff skill นะ เคลื่อนที่ทันที ถ้าได้ตัว buff ด้วยก็จะเคลื่อนที่เร็วขึ้นไปอีกนะ นี่นะ damage ไม่ค่อยหนักนะครับ เอาว่ายังไม่ได้ปั้น max นะ เดี๋ยวออกอีกทีนึง แต่ลึกนะ เห็นปะถึงหน้าป้อมศัตรูนะ ประมาณ 400 กว่าจุดนะครับ เดี๋ยวให้ดูตอนมันออกมาพร้อมตัว buff นะ ว่าทันไหม เห็นไหม buff ทันนะโอ้ดูพุ่งดิ กลับประมาณนี้นะ เห็นไหม แล้วก็ skill มันไม่ได้นานนะครับ skill ไล่กับ skill cooldown นะ skill cooldown ของ damage นะครับอยู่ที่ 7 วินะ ส่วนใน skill buff น่าจะ 9 วินะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ไหม skill โจมตี 7 skill buff 9 นะครับ เดี๋ยวเราจะไปทดสอบใน PVP ให้ดูนะ ว่าจะรอดจาก PVP หรือเปล่า เดี๋ยวจะทดสอบกับตัวของบราอัศวินนะซึ่งทีมนี้ก็มี ลองสู้ดู ว่าจะไหวไหม ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ทีมปัจจุบันก็ใช้ประมาณนี้นะครับ นี่นะ โอ้เอเลนฟักสตูโหดมากครับผม แล้วก็ Attack on Titan ถึงตอนจบนะ <laughs> ยังไม่ได้ดูเลย อ่ะ นี่นะ ทำไมรู้สึกโดนลุมนะครับ ตัวใหม่ โอ้เขามีรีวายว่ะ หยุดเวลาดูดิ ยังเถื่อนเนี่ย โอ้โห โดนรีไวหนักๆเลยครับ หยุดเวลาแบบ เถื่อนจัด อ้าวแพ้เลย เรียบร้อย อ่ะ เดี๋ยวผมซื้อ ขนนกสักหน่อยแล้วกัน เดี๋ยวทดสอบให้ดูนะครับ 5 เพชรเอง เดี๋ยวค่อยไปเก็บในสมุดสะสม ซึ่งมันก็ไม่ควรทำนะ มันเปลือง แต่ผมก็ ลืมนะครับ ลืมเก็บขนนกไว้ทดสอบ อ่ะ ลองดู คัดทีมที่พอชนะได้ อ่ะ ทีมนี้ มีมูลหุ่นไลกาด้วย ลองสู้ดูนะครับ อ่ะ จัดไป เห็นไหม พุ่งไปถึงแบบตัวแรกเลยนะ ในทีมนะ ขนาดแซลลี่ในกาปู่ยังวิ่งไม่ทันมันเลยนะ ตัวละครมันแบบเร็วจัด อ่ะ ก็ประมาณนี้ครับผม ชึบชึบชึบ นี่นะ ประมาณนี้ ดูฝูงครับผม บราวยมโลกนะ เพียบ อ่ะ ชิวๆครับผม น่าจะชนะได้ หรือเปล่าเนี่ย ทำไมมันดูสแต็กตัวเยอะจัง เฮ้ย มีโอกาสแพ้ด้วย ชิบหายละ โอ้โห มูลหุ่นไลกาแบบป่วนจัด ดูมันลำลำพวกผมดิ อือหือ โหแลพันเพียบ น่าจะแพ้นะครับ โอ้โห โหร่างโคลนแบบ2ตัวนี่ว่า มีทั้ง ทาคิมิจิกับไอ้นี่ด้วย มูลหุ่นไลกา โอ้โห เกียร์ซ้ายสุดอยู่นะ อือหือ โหยอม โหด ไม่น่าห้าวเลย อ่ะ ทีมนี้ตัวบินขอข้ามแล้วกัน ทีมนี้ตัวบินนะครับ อ่ะ ทีมนี้ไม่มีนะ เซลลี่นะครับปูกับ บาวเดบิทแม็ก 2ตัว ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่ะ ปรับทีม AB ไปเรื่อยๆนะครับ คูณเลยอ่ะ ขอใช้เทมนะ บอทก็ไม่แปลกนะใกล้จบลีกแล้วนะครับ บอทเลยโหด เอ้ย จะแพ้2รอบติดไม่ได้นะเว้ย โอ้โหเรียบ ตัวเนื้อจัด โอ้โหยอมว่ะ ถูกเร็วแน่ มีเกียร์วิ่งด้วยนะ อ๋อตัวนี้แม็กด้วยแต่ก็โดนตัวหนืดนะ หนืดหนึ่งหนืดสอง หนืดสามหนืดสี่ มีโค้ดไหมอ๋อหยุดเวลา หนืดสี่และแม็กทุกตัวด้วยประเด็น ตัวนี้ถอดนิ้วเนี่ย ลองใช้ไปก่อนแล้วกัน จะมารีวิวบราวยมโลกก็ตายเรียบ ลองอีกทีนึง ถ้าแพ้นี่คือหมดมุกแล้วนะ โดนกดดันหน้าบ้านอย่างรวดเร็วนะครับ ทีมนี้น่าจะชนะได้ หวังว่า คนดูดีขึ้นเยอะ เห็นไหมลูกไฟนะมันบังตอนต้านพายุด้วยนะ โหตอนนี้ดีกว่า <laughs> 2ทีมแรกเยอะเลย ก็ชนะไปนะ ถามว่าตรงนี้มันเก่งไปแล้วสำหรับผมนะ ผมว่า เก่งใน7 เต็ม 10ณปัจจุบันนะ ผมไม่แน่ใจว่าถ้าทำเป็น9ดาวมันจะดีขึ้นแค่ไหนนะเพราะว่ามันเชิญได้ค่อนข้างเร็วนะ ตอนนี้การเชิญ4กว่าวินะครับ ถ้ายัดกบ9ดาวไปสักตัวหนึ่งนี่น่าจะเหลือ6แล้วคูดาวน่าจะเหลือ4กว่าวิเหมือนกัน ประมาณนะฮะ อยากยัดกบมันเหลือเกิน ก็คงจะมีประมาณนี้แล้วมั้งนะสำหรับการรีวิวให้ดู stat วิ่งนะครับ ซึ่งผมคะแนนวิ่งสูงสุดได้แค่ 8,800 นะก็วิ่งได้รอบละ 80,000 นะ 88,800 พูดผิดเอ้ย 88,000 พูดผิดนะครับขออภัย วิ่งก็วิ่งได้สูงสุดที่ 88,000 นะก็ประมาณรอบละแสนนะครับ ซึ่ง ยังไม่อยากได้เกียร์นะ ซึ่งเกียร์รอบนี้นะเป็นเกียร์ของ ธาตุมืดนะซึ่งมันดูได้ในนี้นะตอนแรกเมื่อก่อนดูไม่ได้นะครับ ส่วนผมนะคิดว่าเกียร์นี้ไม่เหมาะกับทีมผมนะถึงมันจะดีก็จริงแต่ว่ามันไม่มีหลบนะเป็นต้าน ใช้ skill แล้วก็ลดแร่นะครับซึ่งช่องท้ายถ้าทุกตัวควรเป็น option นะครับก็คือลดต้าน skill ลดแร่แล้วก็หลบ skill นะควรเป็น3อย่างนี้นะ อัตราใช้ skill ค่อยเอาจากตัวละครอื่นมา buff ให้ก็ยังได้นะ แต่นี้สำหรับผมไม่ค่อยคุ้ม ที่คุ้มหลักๆเลยก็คือเคี้ยวกับ คัมภีร์นะครับ ซึ่งรอบนี้ผมหวังว่าผมจะจบถ้าเป็นไปได้อยากจบ top 100นะ แต่ก็ถ้าเปลืองมากก็เอาแค่ top 500เพราะว่าต้องการเคี้ยวกับพวกคัมภีร์นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ top 1,000นะ ซึ่ง ถ้าจะวิ่งก็ต้องใช้ขนนกนะซึ่งผมก็ใช้ขนนกวิ่งมาแล้วประมาณ 6,000 7,000 นะ ก็วิ่งได้3ล้านกว่านะครับก็พอใจละ เพราะว่าเก็บพวกนี่นะคะแนนตรงนี้ได้แล้ว ซึ่งตอนแรกอยากให้วิ่งให้ผมอยากวิ่งให้ถึง4ล้านนะเพราะว่าต้องการเคี่ยวเพิ่ม ซึ่งก็น่าจะวิ่งอีก1ล้านนะก็คงจะมี ประมาณนี้นะซึ่งทีมผมก็มาณปัจจุบันนะครับ ก็คงมีประมาณนี้ ก็เปลี่ยนเอาตัวละครอื่นออก1ตัวนะครับแล้วก็ยัดราวยมทูตเข้าไป ก็คงประมาณนี้ ก็เพชรนะครับใกล้จะ 7,000 เข้าไปแล้วเรื่อยๆนะ จบ สัปดาห์นี้ก็น่าจะ 6,700 กว่าๆ ก็เดือนนี้ก็น่าถึง 7,000 นะครับซึ่งก็ลุ้นเกียร์8ดาวโจมตีโดนแน่นอนนะครับ ก็คงจะมี ประมาณนี้แหละก็ขอทุกคนโชคดีในการสุ่มสำหรับคนที่อยากได้บราวยมทูตนะครับซึ่งมันเก่งมากนะครับคอมโบทุกอย่างถือว่าสุด ไล่ไวนะครับ ก็คงจะมีประมาณนี้แหละขอทุกคนโชคดี บายครับผม
Summer.